นำเพจนี้เลยครับยาดาเกมเซ็นเตอร์บริษัทเติมเกมราคาถูกนะครับลองพิมพ์เข้าไปใน Facebook ว่ายาดาเกมเซ็นเตอร์นะครับทุกคนทางร้านเขานะครับก็จะเป็นเพจเติมเกมนะครับจำเป็นต้องใช้ ไอ ดี Password นะครับแต่การันตีหายห่วงเลยครับปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนผม confirm ครับทุกคนมีเครดิตเพียบเลยนะครับแล้วราคาเนี่ยถูกกว่าเติมเองแน่นอนครับสำหรับใครที่สนใจนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะ <coughs> เดี๋ยวก่อนนะครับสำหรับใครที่บอกว่ามาจากช่อง PLUEMSTEAK GAME MOBILE นะครับรับส่วนลดพิเศษไปเลยนะครับทุกคนสวัสดีชาว PLUEMSTEAK GAME MOBILE ทุกคนนะครับผมก็อยู่กับ PLUEMSTEAK GAME MOBILE กันอีกเช่นเคยนะครับเพื่อนๆก็รับชมคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง PLUEMSTEAK GAME MOBILE ด้วยนะครับทุกคนโอเคครับสำหรับวันนี้นะฮะต้องบอกว่าเป็นข่าวดีสำหรับคนที่แบบกำลังสงสัยนะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าเออเซตไหนหรือว่าทีมไหนที่มันแบบควรจะรีต่อหรือว่าควรจะไม่รีต่อนั่นเองนะฮะโอเคผมจะพาทุกคนนะครับมาดูพร้อมๆกันนะครับแล้วก็สอนทุกคนนะครับให้เข้าใจไปในตัวเองเลยนะตอนแรกเนี่ยผมเข้าใจทุกคนเลยครับเพราะผมเนี่ยก็เคยเป็นแบบทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้คือแบบสงสัยกันไหมว่าเฮ้ยทีมที่เราเปิดได้เนี่ยมันดีพอหรือยังนะครับตัวแบบตัวนี้เก่งแล้วทำไมบางคนเนี่ยบอกว่าเอ้ยรีเถอะรีเถอะนะครับอ่ะเราไปดูพร้อมๆกันเลยเนี่ยอย่างแรกเลยผมขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง Subscribe หนึ่งคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ช่องนี้ด้วยนะครับทุกคนโอเคมาเริ่มกันเลยนะฮะมาเริ่มกันเลยนะครับผมต้องขออนุญาตเจ้าของโพสต์หรือเจ้าของที่เจ้าของรูปภาพด้วยแล้วกันเนาะผมขอทุกคนเลยนะครับใน Facebook เนี่ยมาเป็นตัวอย่างแล้วกันนะครับเป็นกรณีตัวอย่างให้กับทุกคนที่กำลังอยากรู้นะครับอ่ะมาเริ่มที่น้องคนนี้กันก่อนเลยครับหรือว่าพี่คนนี้นะครับชื่อว่ามินนะครับพอลมินนั่นเองนะครับทุกคนเขาได้โพสต์อันนี้ไปครับโพสต์รูปภาพรูปภาพหนึ่งนะครับเราก็ถามว่าควรไปต่อเปล่าครับอ่ะทุกคนดูไปพร้อมๆกันนะครับเรามาเริ่มจากตัว Protect กันเลยนะฮะอันที่จริงเนี่ยตัว Protect เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นตัวสำคัญมากๆเลยนะครับในการแบบที่เราจะรู้ว่าเราควรไปต่อหรือเปล่านั่นเองนะแต่ก็ไม่ได้เป็นแบบเสมอไปนะครับทุกคนอันดูกรณีนี้เลยนะถ้าเห็นด้วยตาเปล่าก็น่าจะรู้แล้วว่าไปได้เลยนะอ่ะมาพูดอธิบายอีกครั้งหนึ่งสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับมาเริ่มกันเลยนะฮะที่มิริมมิริมท่าน้ำเป็น Protect นะฮะแล้วก็มีริมรุนะครับแล้วก็มิริมนะครับทุกคนอ่าหนึ่ง สอง สามนะครับทุกคนคือต้องบอกว่าริมุรุมันจะริมุรุ space เนี่ยมัน combo กับมิริมท่าน้ำได้ด้วยนะเพราะฉะนั้นโอ้โหแค่ combo กันได้สองตัวนี้ก็ไปต่อแล้วแถมยังมีมิริมเข้ามาอีกแถมยังมีไอ้เจ้าปีศาจตัวนี้เข้ามาอีกเนี่ยธาตุมืดนะฮะถึงแม้ไม่ตรงธาตุหรือว่าอะไรแต่สองตัวนี้นะตีแรงมากๆและแค่ตัวนี้ combo กันก็ไปต่อได้ยาวๆแล้วท่านผู้ชมคิดดูถ้าหากเขาเปิดได้ริมิรุเข้ามาอีกตัวหนึ่งหรือแทนตัวอะไรก็ได้คือโอ้โหอันนี้ใสมากอันนี้ดูง่ายนะครับทุกคนอ่ะไปต่อนะครับ อ่าสำหรับคนนี้นะฮะภูบัสนะครับฟูบัสนะฮะเขาบอกว่าอันเอาจริงๆนะครับเราว่าก็เล่นได้ทุกตัวเลยนะแต่ยอมรับว่า protection character มีส่วนช่วยอยู่มากถูกต้องครับผมเพราะจากที่เล่นอยู่ริมรุน้ำก็กลางๆนะฮะน่าจะเพราะไม่มี skill จาก พี ซี ช่วยเนี่ยแต่ถ้าจะมองแบบนั้นรันก้าก็ดูทำ damage ได้มากกว่าอยู่ดีนะครับ heal ของริมรุน้ำสำหรับเราคือแทบไม่มีประโยชน์ในด่านธาตุอื่นต้องบอกอย่างนี้ครับว่าริมรุเนี่ย heal ได้ก็จริงนะครับแต่ว่าก็ heal น้อยนะครับทุกคนแต่การ heal ในสนามรบเนี่ยก็ค่อนข้างเสี่ยงเหมือนกันเพราะฉะนั้นการ heal เนี่ยถือว่าเป็น skill การเล่นอย่างหนึ่งนะครับถ้าใช้ได้อย่างเฉียบคมในจังหวะต่างๆเนี่ย อ่ะก็ก็เก่งนะครับทุกคนแต่ว่ามันก็ธรรมดาสำหรับทุกคนแหละผมเข้าใจนะฮะแต่ว่าถ้ามองแบบในสนามรบหรือว่าการลุกเล่นแต่ละอย่างมันมีกลยุทธ์ของมันหมดครับทุกคนเราจะยังไม่พูดถึงอ่ะเบื้องนั้นนะงั้นผมพูดนอกเรื่องขออภัยนะครับมาดูแต่ถ้าเป็นธาตุที่แพ้ทางธาตุน้ำเพราะเฉพาะก็พอได้อยู่มั้งนะฮะปัจจุบันตัว damage หลักในการผ่านด่านของเราเนี่ยยกให้ราชากาเซลเลยนะครับก็คือไอ้กษัตริย์นั่นเองกษัตริย์เมืองนะครับทุกคนอ่ะผมจะซูมเข้าไปให้ดูนะฮะ อุ้ยไหลไหลขอโทษครับนี่ ตัวนี้แล้วกันนะครับเป็นธาตุแสงนะครับทุกคนอ่ะเรามาดูรหัสนี้กันบ้างนะฮะสำหรับรหัสนี้เนี่ยต้องบอกว่าโอ้โหไปไกลแล้วนะครับอืมไปไกลแล้วนะครับดูจากตัว Protect นะครับดูครับ Protection นะครับมีทั้งนี่นะครับมีทั้งธาตุไฟแต่ว่าไม่ตรงนะครับแต่ว่ามาตรงกับตัวธาตุแสงนะครับแต่ว่าเป็นสี่ดาวนะครับ อ่าในส่วนนี้เนี่ยผมมองว่าถ้าถ้าเป็นรหัสที่แบบเราชอบเล่นอ่า ตัว damage แรงๆนะครับละอ่ารหัสนี้ก็พอได้เลยเนี่ยแล้วก็ไปต่อได้นะครับ Protection เยอะมากๆเลย ยังไงก็ต้องไปต่ออยู่แล้วนะครับไปต่ออยู่แล้ว Protection ไม่ว่าจะเปิดอะไรมาถ้าเข้าฮอตก็แบบพวกธาตุไฟธาตุลมนะครับโอ้โหมาต่อได้สบายยาวๆเลยนะครับสำหรับรหัสนี้นะฮะ โอเคไปดูในกรณีต่อไปนะครับ โอ้โหอันนี้มาแบบตัวอย่าง <laughs> อันนี้ต้องบอกว่ามีคนคนเขาส่งมานะครับพวกแบบทีมงานนะครับส่งมานะฮะทุกคนเพิ่งเล่นได้หนึ่งวันแล้วนะครับมาแบบนี้ควรจะเล่นทีมแบบไหนนี่ โอ้โหรูปนี้น่าจะรู้ๆกันอยู่แล้วนะอ่ะผมมาสอนเลยแล้วกันนะฮะ อย่างแรกเลยนะครับให้เราดูธาตุนะครับธาตุ protection เนี่ยห้าดาวถ้าคุณเปิดได้ protection ห้าดาวนะครับอาจจะละเอียดนิดนึง protection ห้าดาวธาตุลมอย่างเงี้ยและเราเปิดได้ตัวธาตุลมนะครับอ่ะ เท่าแก่นี้แล้วกันนะครับ ตะลุงแก่นะครับที่โคตรโหดเลยนะทุกคนอ่ะถ้าเป็นอย่างเงี้ยโอ้โห combo ได้อย่างเฉียบขาดเลยนะครับ ก็โอเคเลยครับแต่ถ้าได้มิลิมเขียวมาอีกเนี่ยโอ้โห สุดยอดเลยเริ่มดูเป็นกันแล้วใช่ไหมทุกคนมาดูต่อไปครับในกรณีธาตุแสงนี่ผมขอซูมใกล้ๆนะครับ อ่ะเห็นไหม จะสังเกตได้ว่ามันจะเป็นธาตุเดียวกันเนี่ยเห็นไหมอันนี้ protection นะครับข้างหน้าเนี่ยเป็นตัวที่หายากมากๆเลยตัว protection นั่นเองนะครับคือตัวด้านหน้านะครับทุกคนเห็นปะ เออเนี่ยเห็นปะ นะครับธาตุแสงธาตุแสงก็เป็นการ combo เพราะฉะนั้นรหัสไม่ควรรีถ้าได้ protection ที่ อ่าโหดๆนะครับแล้วก็ตรงกับที่เราอยากเล่นและตัวเทพๆอย่างนี้นะอย่างราชาโอ้โหโห โหดมากๆหา protection ให้ตรงกับตัวเนี่ยยากมากๆเลยนะครับ เอาข้างในเนี่ยไอ้ข้างในเนี่ยผมจะเรียกว่าตัวละครนะครับ ส่วนตัวข้างหน้าสุดเลยเนี่ยจะเรียกว่า protection นะครับทุกคน ดูอันสุดท้ายครับ มีริมน้ำนะครับเป็น protection มีริมิรุนะฮะธาตุน้ำนะครับ ตัวสลามตัวสลามพูดผิดนะครับแล้วก็นี่ครับโชเอ็นนะครับ อืมธาตุน้ำโอ้โห เรียบร้อย ผ่านครับรหัสนี้ อ่ะ นี่เลยกรณีนี้ นี่ไม่ควรรีเลยครับ ไปต่อได้สบายนะฮะเห็นไหมธาตุลมนะครับธาตุลมธาตุลมก็คือโหดหมดเลยนะ ผมพูดถึงรวมๆเลยนะ ไม่มีใครเก่งอะไรดีที่สุดหรอกนะครับ ก็แล้วแต่คนเล่นเลยเห็นไหมอย่างนี้ก็ไปต่อได้สบายนะฮะ อ่ะมาดูต่อไปนะครับ อย่างกรณีนี้เนี่ย อ่ะเริ่มดูเป็นกันหรือยังครับ ไปต่อหรือหยุดดีครับสิบบวกสิบสามใบเก้าสิบเพชรคือไม่ออกริมารุเลยอ่าอันนี้น่าสนใจแล้วเพื่อนๆอ่ะสำหรับใครที่แบบได้ตัวดีๆ แต่ริมารุไม่ออกควรรีไหมนะครับสำหรับผมแล้วนะฮะ ผมเนี่ยชอบริมารุ <laughs> ถ้าเกิดว่าไม่มีริมารุเนี่ยผมผมก็ไม่เอาหรอกครับ แต่ว่าทุกคนครับดูรหัสนี้ดีๆฮะ เห็นไหม มี protection ครับ ด้านล่างคือ protection นะครับ ทุกคนดูนะ เห็นไหม protection มังกรครับธาตุลม แล้วมีริมลม โอ้โห มีชูนะที่แจกเป็นธาตุลมอีกนะครับทุกคน ผมบอกเลยคำเดียว ไปได้แล้วไปต่อเลยครับ คือริมารุหาในอนาคตก็ได้นะครับ หรือว่ามันมีล็อกอินสามวันก็ได้การันตีอีกก็รอลุ้นริมารุอีกนะครับ อ่ะไปดูต่อไปเลยนะครับ ไม่เสียเวลานะครับ ควรรีไอดีไหมครับฮ่ามาเจอกรณีอย่างนี้ซะแล้วนะครับตอบได้สบายมากๆเลยครับท่านผู้ชมตอบพร้อมกันเลยฮะเป็นไง แต่ว่าเนี่ยผมเนี่ยผมพลาดตรงหนึ่งนะครับว่าเขาเนี่ยไม่อ่าไม่ส่งรูป protection มา มันเลยตัดสินใจไม่ได้นะครับที่จริง แต่ว่า คือถ้ามองรวมๆแล้วเนี่ย ถ้าเขาไม่มี protection นะครับ ที่ตรงกับตัวละครตรงนี้ แปลว่าอะไรครับทุกคน ใช่ครับ แปลว่าไปต่อไม่ได้รีนะครับ รหัสนี้รีนะ ถ้า protection เขาเนี่ย protection คือตรงนี้ถ้าเขากดแล้วแคปรูปมาสักนิดนึงนี้ตอบได้เลยเนี่ย เออ ถ้าเกิดมันเป็นธาตุแสงอย่างเงี้ย ก็ได้เล่นต่อนะฮะ <laughs> ถ้าอยากทำทีมธาตุแสงก็ไปได้ครับ มันก็โหดเหมือนกันนะครับ มันอยู่ที่ protection ครับ อย่างที่บอกไปนะฮะทุกคน เริ่มจะเข้าใจกันแล้วใช่ไหม อ่ะ เราดูตรงนี้ อ่ะ ตอบพร้อมกันครับ ไม่มีดวงธาตุไฟเลยจริงๆนะครับ โอ้โห ให้ตายเลยครับทุกคน ไม่ต้องธาตุไฟก็ได้นะครับ เพราะว่าอะไรนะครับ มีริม protection ริมรูธาตุน้ำอ่ะโห นี่มีริมรู space อีกริมมีริมน้ำเนี่ยซับได้ทั้งสองตัวเลยนะฮะ ได้ทั้งสองธาตุเลยครับ space กับธาตุน้ำนะครับทุกคน โอเค ไปต่อ สรุปรหัสเมื่อกี้ไปต่อได้นะครับ รหัสนี้ครับ ต่อพร้อมกันไปต่อได้นะครับ เพราะมีมิริมนะครับ ตรงธาตุนะครับ อ่ะ อันนี้ครับ เอามาแจกครับ อยากได้ตัวไหนเลือกเอาเลยนะครับ เลือกแล้วบอกด้วยนะ จะเลยลบให้ โอ้โห ผมก็ทักไปแล้วนะฮะ เออ ผมบอกว่าอยากได้รหัสบนมากเลยนะ ก็ประมาณนี้นะครับหวังว่าทุกคนเนี่ยจะเข้าใจกันแล้วนะเพราะว่า อยู่ที่ protection นะครับทุกคนสังเกตไหมผมจะพูดถึง protection ให้ตรงกับท่าตัวละครนะฮะประมาณนี้เลยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าควรรีหรือไม่รีดูที่ protection ก็ได้หรือว่าจะดูที่ตัวละครหลักๆแล้วก็ไปเปิดหา protection อีกทีก็ได้นะครับทุกคนหวังว่าจะเข้าใจกันนะทุกคนเพราะวันที่สามเนี่ยมันจะมีแจกนะการันตีนะครับห้าดาวนะครับทุกคนยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องนี้จะได้ไม่พลาดคลิปข่าวสารดีๆใหม่นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับขอขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปจนจบสวัสดีครับผม